วันนี้การต้องหน้าไหม เอ๊ะ เราต้องหน้ามีไหม มีวุฒิ
มาทางนี้ลูกนะ
อีกลูกหนึ่งไม่ดีไม่ดีนั่นเลยนั่นโอเค อย่าพูดก่อนนะ
ข่าวที่รักทุกท่านนะครับเนื่องจาก ศูนย์ป้องกันปราบปรามยาเสพติดของภาค 9เราที่กลาง ระบุว่า ภาคใต้ส่วนล่างเลยให้ ทุก ส่วนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 โดยท่านพลตำรวจก็ส่วนของตชด.ให้ร่วมมือกันดำเนินการสืบสวนกวาดล้าง4จังหวัดตอนหลัง และครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ มันมี600 เมตร ในพื้นที่ของเมืองยะลา ขยายผลทุกราย การสืบการขยายผล ปรากฏว่าเราได้รายสำคัญ 3-4 ราย
ไม่กันรับกัน เดือนดี
มากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นคดีนี้ 1,600 เม็ด
การจับกลุ่มเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายสำคัญในครั้งนี้เนี่ยเป็นเครือข่ายที่มีพฤติการในการลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านทางฝั่งลาว จะดำเนินการตรวจสอบเพื่อจะดำเนินการตามพรบมาตรการ
ที่ทำทั้งขยายสดและเป็นขยายแห้งเพื่อดำเนินการทั้ง 4 ฉบับ ตั้งแต่พรบ 2 พรบและยึดทรัพย์และ เหลือแต่ทางปปงก็คงจะให้ยาเสพติดสงขลาพัทลุง ตรังและก็สตูล ในเขตจังหวัดที่เรารับผิดเขาไม่มีจุดตัดไม่มีจุดซ่อนเลยเขามาแบบสบายใจเลยเขามั่นใจว่าเขาหลบเลี่ยงตำรวจได้แน่